สวัสดีครับพบกับช่องปืนสติ๊กยิงปลาช่างเกตครับผม วันนี้เสร็จแล้วนะครับ งานไม้ ประดู่ครับผม ปืนยกยิงครับยาว ยาวทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ ร้อยสามสิบเซนครับ จากจากท้ายไปนะครับ จากท้ายไปถึงหัว ร้อยสามสิบเซนงานไม้ประดู่สั้นแบบยกยิงครับ แต่เป็นรางยาว จากจากท้ายตรงนี้ไปหาตรง ปลายกระบอกครับ ร้อยยี่สิบห้าเซน เซาะรางใส่ไกให้พร้อมครับ นี่ครับ เซาะร่องใส่ไกเซาะรางเซาะร่องลูกดอก ให้พร้อมครับผม ห้ามิลครับผมร่องห้ามิล นี่ครับงานเซาะไกก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้ครับ เป็นไม้ประดู่ครับผมทรงยกยิงยาว ทรงยาว ยาวมากครับตัวนี้ พร้อมจัดส่งให้ลูกค้าครับ จัดส่งวันนี้ครับผม ครับความยาวครับผม ค่อนข้างยาวมากครับ โอเคครับ เดี๋ยวจัดส่งให้เลยครับผม โอเคครับวันนี้ขอ จบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ